นั่นตัวทำโทษปะเนี่ยเดี๋ยวเอามาแต่คำอะไรอย่างเงี้ยใครเขาหาวะเนี่ยเอาไม่ตอบละงั้นอะโดน <laughs> คือเอามาให้โดนอะว่างั้นอะ สวัสดีครับไนซ์นะครับ NICECNX ครับกำลังจะปล่อยเพลงกับส้มมารีครับแล้วก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวเพลงชื่อเพลงว่าคำว่ารักเธอก็ตรงตัวครับอยากพูดคำคำหนึ่งเช่นคำว่ารักให้เธอได้ยินอะไรวะ <laughs> ครับ
โอเค ต่อไปนะคะเป็นช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ข้อแรกชื่อที่คนชอบเรียกผิดบ่อยๆค่ะ
นิกน้องนิดอ่านไม่ถูกครับ
อ๋อ อาชีพที่อยากทำนอกจากนักร้องค่ะ
ครับ ค้าขายครับผมนักธุรกิจครับผมแล้วก็อืม
โอเคหมดเวลา
อ้าว <laughs> เร็วอ่ะแกล้งอ่ะก็คือจะให้โดนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนอาหารเหนือที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆทานตอบเป็นภาษาเหนือค่ะ
แกงฮังเลแกงอ่อมลาบหมูครับเพราะว่าทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยเป็น signature ของภาคเหนือ
อยากส่งเพลงอะไรให้คนที่ชอบฟังคะ
เพลงคล้ายครับ ซ่อนกลิ่นครับคำว่ารักครับเพราะว่าเพราะครับแล้วก็นักร้องดีครับชอบพี่ปั๊มมี่ครับฟังแล้วได้อารมณ์ครับคำว่ารักก็กำลังจะปล่อยครับวิวจะได้ขึ้นครับ
บอกรักโดยห้ามมีคำว่ารักเป็นภาษาเหนือ
กึดเติงเนอร์อย่างมาน่าฮัก สบายดีก่อ
เออ
อย่ามานะฮักได้ไงอ่ะ
เออเออมันมีคำว่ารักอ่ะ
อ๋อเหรอ กึดเติงหาเนอร์แปลว่าคิดถึงนะมาหาหน่อย
มาหาหน่อย โอเคเนาะต่อไปอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะมีเกมมาให้เล่น
ครับ นั่นตัวทำโทษปะเนี่ย
ยังยังไม่ถึงเกมเลยเนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาดูดูกันว่าจะโดนไหมพร้อมไหม
อ๋อ มา พร้อมครับ เกมปริศนาช่องว่างทางทีมงานจะมีคำถามมาให้จำนวนสิบคำโดยเว้นช่องว่างตัวอักษรไว้น้องไนท์ต้องเติมคำลงในช่องว่างให้มีความหมายภายในเวลาที่กำหนดข้อละสามวินาทีต้องตอบให้ได้อย่างน้อยแปดฮะฮะฮะอ๋อแปดข้อคือแปดใบใช่ไหมก็นึกว่าข้อละแปดอย่างงั้นต้องทำโทษเธองั้นนะ <laughs> ถึงจะไม่โดนลงโทษโอเคครับได้ครับ
โอเคพร้อมนะ
ครับ
ข้อแรก
เด็กดีครับ
เฮ้ย
ปีแปดครับ
เดี๋ยวปีปีแปด
ปีแปดคือเรียนไม่จบไง
ปีแปดหรือแปดปีลูก
ปีแปดมันมีความหมายแหละ <laughs> มีเชื่อผมดิ
อ่า
มีดิ
สามลูก
แสนดีครับ
คนที่สี่
อืมคอยบอกครับ
เฮ้ย ทำไมเก่งกว่าเราอีกวะ
อืม
เออคำนี้ไม่ได้แล้ว คำนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs>
อยากลองไหม
อยากลองครับอืมเหม็นสีครับ
เอ้ยได้ได้
อ่า โอ้คิดดีไม่ได้เลยอันเนี้ย เยี่ยมมันจะ
อ่ะพี่ให้โอกาส
อืมอะไรอ่ะเลี่ยน
เพื่อนได้อีกคำหนึ่งมีมีความหมายอีกคำหนึ่งเพี้ยน
เพี้ยนเหรอเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยเอามาแต่คำอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่อง
ใครเขาหาวะเนี่ยเออตายแล้วอืมผีบอก
ได้ ไปลูก
รวย
เออแต่ไงก็แพ้แล้วเพราะตอบไม่ได้ต้องสองคำ
เอาไม่ตอบละงั้นอะโดน
อ่ะพี่ให้ลองคำนี้พี่ลอง
ยาหยีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าทาสี
ได้
อืมฝันดีไม่ได้ได้ดิ
ได้ สรุปวันนี้น้องไนท์จากสิบคำหนูทำไปได้ทั้งหมดแปด
ครับ
ทีเนี้ยมันก็ต้องโดนบทลงโทษถูกไหม
อืม
พร้อมยัง
พร้อม
บทลงโทษของพี่พี่ทีม
คือเอามาให้โดนอะว่างั้นอะ
วันนี้คือแบบเห็นว่าน้องไนท์เป็นแบบแรปเปอร์ถูกไหม
ได้ได้
เราก็เลยส่งบทลงโทษที่เป็นแรปมาให้
โอเคมา
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ ครับผมสำหรับใครที่อยากติดตาม NICECNX นะครับ Search N I C E C N X นะครับแล้วก็ติดตามในทุกช่องทางที่มี NICECNX นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก KAZZTalk ด้วยครับรายการดีๆที่คุณควรดูครับผม Subscribe ด้วย KAZZTalk แล้วเจอกัน